แผนลับสลัดเมียตอนที่ 19 ง้อ แกคิดอะไรอยู่ ชิงหลง แกกำลังเอาคนนับพันเข้าไปเสี่ยง แกไม่เคยทำอะไรที่ไม่คิดแบบนี้ แล้วต่อไปแกจะเอายังไง ถ้าพวกจินที่เหลือไม่ใช่พวกเรา เราไม่ต้องรับแรงกระแทกหลายฝ่ายหรอกเหรอ แกเคยคิดบ้างไหมว่าโรงแรมมันอยู่ได้ด้วยการท่องเที่ยว แล้วแกคิดบ้างไหมว่ามันเดือดร้อนไปหมด เสียงคำรามของคนเป็นพ่อที่สาดใส่คนเป็นลูกที่นั่งคุกเข่าสำนึกผิดอยู่แทบเท้า ขอโทษครับ มันไม่ใช่ว่าช่วยเหลืออะไรไม่ได้ แต่แกต้องทำให้เรื่องโกหกเป็นเรื่องจริงก่อน ฉันรู้แกพยายามจะปกป้องเขา แต่แผนที่มีช่องโหว่แบบนี้ไม่ใช่แกเลยอาหลง ผมขอโทษครับ ไม่มีประโยคอื่นออกจากปากของชิงหลงเลย เพราะเรื่องนี้เขารู้ดีมันไม่ควรร้อนใจ เขาไม่เคยทำอะไรที่ไม่วางแผนแบบรัดกุมแบบนี้ ฉันรู้ถ้าเมียแกท้อง บ้านเมียแกจะมีสิทธิ์ขาดในท่าเรือ แต่ถ้าพวกนั้นรู้ว่าเมียแกไม่ท้องจริง คือระดับสึนามิเลยนะ ผมทราบครับ ผมเลยมาขออนุญาต จัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองตามความเหมาะสม จะพยายามให้กระทบไปกรุ๊ปน้อยที่สุด ตอนก่อนผมจะทำ ผมคิดเอาไว้อยู่แล้ว ว่ามันจะมีผลกระทบตามมาแน่ๆ แต่ถ้าผมไม่ทำ ไอ้เกาจะจับบังเหียน เราจะเดือดร้อนไปมากกว่านี้ การที่คนของบ้านจินขึ้นมาทวงถามสิทธิ์ ผมคิดว่าอาจจะเป็นแผนของไอ้เกาที่มากวนให้น้ำมันขุ่น ชิงหลงพูดสิ่งที่ตัวเองคิด ซึ่งไปชิงเหอก็รู้สึกแบบนั้นไม่ต่างกัน เฮ้อ มันก็จริง ไอ้เกามันขี้ๆที่ไหน เกาะนี้มันก็เหมือนประเทศเล็กๆที่เป็นเสรี ใครมีอำนาจก็ต่างยกย่อง อย่าลืมนะอาหลง คนฉลาดมักทะนงตัว แต่คนที่โง่ไม่ได้แปลว่าแพ้ ตอนนี้ต้องไปทำให้เมียแกท้องก่อน เริ่มจากคืนนี้เลย คืนนี้คงไม่ได้หรอกป๊า ฉันดันไปด่าอาหลินจนตอนนี้ร้องไห้ขี้มูกโป่งไปแล้ว ตอนนี้คงงอนฉันจนไม่อยากจะเห็นหน้าแล้ว พูดแค่นี้ไม่เห็นจะต้องโกรธอะไรนักหนา มึงหายสำนึกสรรพนามก็เปลี่ยนเลยเหรอ เขางอนก็ง้อสิว่า ไปชิงเหอมองคนเป็นลูกชายที่ตอนนี้มีสีหน้าคุ้นคิด ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาคงแทบไม่ต้องคิดเลย เพราะเขาไม่มีทางง้อหลินหลินแน่ๆ ทำไมฉันต้องง้อ ฉันไปดีกว่า ต้องจัดการเรื่องไอ้เกาอีก ตอนนั้นฉันไม่น่าเหลือมันไว้ให้เป็นเสี้ยนหนามชีวิตเลย ถ้าฉันเก็บมันไปพร้อมกับพ่อของมัน ฉันอาจจะไม่ต้องมาเจอเรื่องแบบวันนี้ก็ได้ เพราะมันเหมือนแกไง แกเลยฆ่ามันไม่ลง ไปชิงเหอรู้ดี เหตุผลที่ชิงหลงไม่สามารถยิงเกาจิ้งไปพร้อมกับคนเป็นพ่อได้ เพราะวันนั้นเกาจิ้งกรีดร้องกอดศพพ่อของตัวเองไม่ห่าง อดีตที่ขมขื่นไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าตอนนั้นเกาฟงไม่เสนอให้ไปชิงเหอวางยาในน้ำประปา เพื่อให้คนป่วยมารักษาในโรงพยาบาลมากๆ เขากับเกาฟงก็คงเป็นเพื่อนกันอยู่ เมื่อธุรกิจโรงพยาบาลที่ทำร่วมกัน มีหนึ่งคนไม่เอาด้วย เกาฟงเลยตัดสินใจที่จะกลับไปจัดการไปชิงเหอให้พ้นทาง ทำให้ชิงหลงต้องออกตัวปกป้องคนเป็นพ่อบุญธรรมในวันที่ฝนตก <sighs> ไปง้อเมียได้แล้วไป เมียโกรธนานๆ บ้านมันจะร้อน ด้านชิงหลง อลินล่ะ คุณนายเธองอนอยู่ครับ เธอบอกว่าคืนนี้ถ้าจะนอนแยกห้อง ต่อให้ท่านชิงหลงไปง้อ เธอก็จะไม่ใจอ่อน กีรายงานถึงคนงี่เง่าที่ไม่ระวังตัว แล้วยังจะมางอนผมอีก ปล่อยไป ฉันไม่ง้อหรอก ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ผมเดินเข้ามาในบ้าน แล้วตรงขึ้นชั้นบนทันที ห้องหับมากมาย เรียงรายนับ20ห้อง แล้วเธอจะไปอยู่ห้องไหน ช่างเถอะ จะงอนก็งอนไป ผมไม่ผิด ผมดุลูกน้อง ผมก็ดุแบบนี้ ไม่เห็นมีลูกน้องคนไหนของผม มีปัญหาเลยสักคน ผมปกป้องเธอ โดยเอาทั้งหมดที่ผมมีเข้าไปแลก แต่เธอกลับไม่ใส่ใจมันเลย ผมสิควรต้องโกรธเธอ ยิ่งคิดก็ยิ่งโมโห จะดีหรือครับ แกเห็นฉันทำไม่ดีตรงไหน ฉันปกป้องเขา แต่เขาไม่ปกป้องตัวเอง จะให้ฉันทำยังไง แกต้องไปบอกเขามาง้อฉันถึงจะถูก ถ้าไม่มีอะไรจะพูด ก็หุบปากไปเลยปะ ผมตะคอกใส่ไอ้กีนที่เปิดห้องให้หลินหลินไปนอนห้องอื่นได้ ผมล็อกมันไว้ทุกห้องแล้ว มันยังเสือกเปิดให้เธออีก ผมปิดประตูใส่คนที่ขัดคำสั่งดังปึ้ง จะไปนอนไหนมันก็เรื่องของเธอ ตอนแรกเราก็ไม่ได้นอนด้วยกันอยู่แล้ว เราเพิ่งจะมานอนด้วยกัน แค่เดือนเดียว 28 ปีที่ผ่านมา ผมก็นอนคนเดียว ผมพยายามทำทุกอย่างให้เหมือนเดิม เหมือนตอนไม่มีเธอ นอนบนเตียงคนเดียวเหมือนเดิม ไม่มีเธอผมก็ไม่เดือดร้อนสักหน่อย เธอจะทนนอนแบบไม่มีฉันกอดได้หรือไงหลินลิน ผมไม่ได้คิดถึงเธอหรอกนะ แค่คิดว่าเธอต้องคิดถึงผมแน่ๆ ยังไงเธอก็ต้องย่องกลับมานอนกับผมแน่นอน ผมรอ1 ชั่วโมงก็แล้ว2 ชั่วโมงก็แล้ว3 ชั่วโมงก็แล้ว ไม่รอแล้วโว้ย นอนดีกว่า ผมปิดเปลือกตาที่ตอนนี้มันแข็งจนยากจะข่มตาให้หลับ คำถามแรกในหัวเลย ห้องไหน โธ่ เธอผิดนะหลินหลิน เธอนั่นแหละต้องง้อฉัน เช้าวันต่อมา ไม่มา เธอไม่มา นอนไม่หลับ ไม่ใช่คิดถึง แต่ทำไมเธอถึงไม่รู้สึกผิด แล้วมาง้อผม ผมรอทั้งคืนเลยนะ แบบนี้ต้องไปพูดให้รู้สึกตัวซะหน่อยแล้ว ผมรีบจัดการตัวเอง แล้วลงมาข้างล่าง เพื่อจะได้เจอตัวปัญหาที่ทำให้ผมนอนไม่หลับ กิน อันนี้ฝากไว้บนโต๊ะหน่อยนะ เดี๋ยวฉันจะไปเตรียมกาแฟ ดวงตาที่ปูดโปนของคนที่พูดทำให้ผมรู้ได้ว่าเธออาจจะร้องไห้ทั้งคืน กิน บอกคนแถวนั้นว่าฉันจะเอากาแฟดำ ผมฝากกินไปบอกเธอถึงสิ่งที่ผมต้องการ กิน บอกคนตรงนั้นว่าทำเอง มากไปแล้ว ไม่แต่งตัว แสดงว่าวันนี้จะไม่ไปทำงานกับผมสินะ ทำไมถึงได้ดื้อแบบนี้ ก็บอกว่าอย่าห่างผมไง ผมนี่หงุดหงิดเธอจริงๆ กิน ถามคนแถวนั้นว่าทำไมไม่แต่งตัว กินจะเดินไปบอกเธอให้ผม แต่มันก็หยุดแล้วพุ่งขึ้นมาทันที ทำไมพวกคุณไม่คุยกันเองล่ะครับ เป็นแบบนี้กับผมลำบากใจ กระผมเป็นคนกลางนะครับ อยากจะแลกงานกับไอโรมิโอจริงๆ กินบ่นพึมพำ แต่ดูเหมือนลินลินจะยังไม่หยุด ก็ฉันไม่อยากไปกับคนตรงนั้น เพราะวันนี้ฉันมีนัด กับใคร ใครอนุญาตให้ไป ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย ฉันจะหิ้วเธอไปทำงานด้วย ไรวะ แยกห้องคืนเดียว นัดผู้ชายเลยเหรอ เธอนี่มันเป็นคนยังไง ไม่ไป ฉันมีนัดแล้ว จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีๆ หรือจะให้ฉันต้องจับถอดให้ เธอก็รู้ว่าข้างนอกมันอันตราย ทำไมถึงเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในอันตราย อยู่ข้างนอก ฉันอาจจะตายเพราะคนอื่น แต่อยู่กับเฮียก็ไม่ต่างกัน เพราะฉันอาจจะต้องเจ็บปวดจนตายไม่ต่างกัน เพราะเฮียมันไร้หัวใจ นี่คงจะเป็นครั้งแรกที่ลิลินพูดจาเชื่อดเฉือน จนผมเกิดอาการเผาหัว ด้วยความร้อนจากคำพูดของเธอ เธอจะไม่มีโอกาสได้ตายเลย ถ้าไอ้เกามันจับตัวได้ มันจะขืนใจเธอเช้าเย็น จนกว่าเธอจะมีลูกชาย ต่อให้เธอจะกรีดร้อง เฮียไม่คิดว่าเขาจะรักฉันมากกว่าเฮียบ้างล่ะ แววตาที่เอ่อล้นไปด้วยน้ำตา มันทำให้ผมต้องสะอึก เพราะแววตาของเธอมันเจ็บปวดเหลือเกิน ถ้าเกิดไอ้เลวเกาจิ้งมารักเธอมากกว่าผมงั้นเหรอ มันจะไม่มีวันนั้น เพราะเธอเป็นของฉัน ผมหิ้วคนตัวเล็ก แล้วแบกขึ้นไปบนห้องทันที ทันทีที่ประตูปิดลง ผมก็ถลกชุดที่เธอใส่อยู่ออก ก่อนจะจับเธอยัดใส่ชุดใหม่ ที่ผมจับเอามันมารวมๆกันให้เข้าเซ็ต เฮียจะมาบอกว่าฉันเป็นของเฮียไม่ได้นะ <coughs> เฮียมันก็เห็นแก่ตัวเลย เฮียไม่ได้ชอบฉันด้วยซ้ำ เฮียไม่เคยรู้สึกอะไรกับฉันเลย แต่เฮียมาบอกว่าฉันเป็นของเฮีย ไอ้ทุเรศ เธอเป็นของฉันตั้งแต่คิดจะแต่งงานกับฉันแล้ว แล้วใครที่มันคิดจะเอาของฉันไป มันได้เห็นดีกับฉันแน่ๆ รีบแต่งตัวสิ ผมตะคอกใส่เธอเสียงดัง ที่ผมให้เธออยู่ที่นี่ไม่ได้ เพราะบ้านหลังนี้มันเคยถูกลอบเข้ามาครั้งหนึ่งแล้ว ผมไม่มั่นใจให้ใครดูแลเธอทั้งนั้น ถ้าไม่ใช่ตัวผมเอง ใจร้าย ใจร้ายที่สุด ฉันไม่รักเฮียแล้วนะ เฮียทำตัวร้ายกาจกับฉันเกินไป <laughs> ง้อก็ไม่ง้อ ยังจะมาเสียงดังใส่อีกอ่ะ คนที่งองแงยังคงกอดเข่าร้องไห้ไม่ยอมแต่งตัว แต่เดี๋ยวเรื่องแค่นี้ถึงขั้นกับไม่รักเลยเหรอ ไม่แรงไปหน่อยหรือไง เธอทำผิด แต่เธอมาบอกว่าไม่รักฉันเนี่ยนะ แล้วฉันใจร้ายกับเธอตรงไหน ก่อนหน้านี้ฉันก็เป็นแบบนี้ หรือจะง้อเธอดี ผมไม่ได้อยากให้เธอร้องไห้แบบนี้นะ ผิดที่เธอบอกว่าไอ้เกานั่นดีกว่า โทษผมได้ยังไง รีบแต่งตัวสิ จะได้ลงไปกินข้าวข้างล่าง ผมลดความดังของเสียงลง 188 เดซิเบลเลย ไม่กินกับเฮียหรอก คนใจร้าย คนที่เอาแต่ก้มหน้ากอดเข่ายังคงร้องไห้ไม่หยุด มันยิ่งทำเอาผมรู้สึกผิดขึ้นไปอีก แต่ฉันอยากกินไง งั้นก็ไปกินคนเดียวค่ะ ไปเลย ฉันจะปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับน้ำตา เพื่อจะจดจำว่าเฮียใจร้ายแค่ไหนอะ คนที่เป็นเด็กดีมาตลอด บทจะดื้อก็ดื้อจนน่าหงุดหงิด งั้นช่วยไปร้องไห้ทุกที่ที่ฉันจะไปก็แล้วกัน ผมหิ้วร่างเล็กๆของเธอลงไปข้างล่าง โดยที่เธอไม่ดิ้นหรือคุยกับผมสักคำเลย เกินไปหน่อยไหม เสื้อผ้าก็ทั้งถอดทั้งใส่แล้ว ก็ยังจะมาบึ้งตึงใส่ผมอีก ผมลากเธอลงมานั่งที่โต๊ะอาหาร เธอไม่แม้แต่จะมองหน้าผมด้วยซ้ำ จะเป็นแบบนี้อีกนานไหม ผมต้องแคร์เธอขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ต้องคุยกับผมทั้งชีวิตก็ดี จะได้เงียบลงบ้าง ผมแอบชำเลืองตามองคนที่เอาแต่เงียบ ไม่กินอะไรหน่อยเหรอ กิน ครับท่านชิงหลง ไล่พ่อครัวออกให้หมด โทษฐานที่ทำให้เมียฉันกินข้าวไม่ได้ ประโยคของผมทำให้คนที่เอาแต่นั่งงอน หันมามองผมทันที กิน ไม่ต้อง ฉันจะกิน คนแถวนี้จะได้เลิกใช้แต่อำนาจสักที แล้วเธอก็ยอมกินอาหารบนโต๊ะจริงๆ ก็แค่เนี้ยทำให้มันยากทำไม ผมมองคนที่กิน กินไม่หยุด กินเหมือนหิวโหย เมื่อวานคงงอนจนไม่ได้กินอะไรเลย จะงอนอะไรนักหนา ที่ฉันทำก็เพื่อเธอทั้งนั้น เดี๋ยว เพื่อเธอ ผมไปทำเพื่อเธอตอนไหน เช้าพาไปศาลเจ้า บ่ายก็พาไปจัดการเรื่องที่บ้าน ทำเพื่อเธอทั้งวันเลยนี่หว่า ผมมองคนที่เอาแต่กิน แล้วเกิดย้อนถามตัวเอง ว่าผมนั้นเอาแต่มองเธอแบบนี้ ตั้งแต่ตอนไหน ดวงตากลมโตที่เคยเอาแต่ยิ้ม ตอนนี้บวมตุ่ย เพราะมีแต่น้ำตา ร้องไห้ทำไมนักหนานะ วันนี้อยากไปไหนไหม ผมไม่ได้ง้อเธอหรอกนะ แค่ไม่อยากให้เราทะเลาะกันนาน บ้านมันจะร้อน คนที่เอาแต่กิน ช้อนตามองผมน้อยๆ ก่อนจะยกจานหนีไปนั่งอีกฝั่งของโต๊ะอาหาร จุดเดียวกับที่ผมเคยให้เธอนั่ง <laughs> ผมว่าเธอไม่อยากคุยกับท่านชิงหลงแล้วล่ะครับ กินที่อยู่ข้างๆผมพูดออกมาพร้อมกับเสียงหัวเราะเบาๆ กูรู้แล้ว กูไม่ได้โง่ หยาบคายไม่เหมาะสมกับเป็นท่านชิงหลงเลย ไม่ได้โง่ แต่ก็ไม่เคยรู้ใจตัวเอง ก็ผมได้ยินแว่วๆว่าเธอบอกจะไปหาคุณหมอเลเย็นนี้ อย่าบอกเธอนะครับว่ากระผมบอก ไม่งั้นคุณนาย เธอคงจะไม่ยอมบอกความลับกับกระผมอีกแน่ๆ เสียงกระซิบบอกผมเบาๆ ถึงความลับที่เธอเก็บเอาไว้ ใครอนุญาตให้เธอไป จะมีใครปกป้องเธอได้ดีเท่าฉัน และจะมีใครทำร้ายเธอได้ดีเท่าท่านชิงหลงด้วย ถ้ายังไม่รู้ใจตนแบบนี้ อาจจะเสียเธอไปก็ได้นะครับ บอกเลยว่านอกจากกระผมแล้ว ในโลกนี้ไม่มีใครทนนิสัยอันดีงามของท่านชิงหลงได้อีกแล้วล่ะ ไอ้กีน แกก็เห็น ฉันง้อเธอแล้ว ผมยอมคุยกับเธอก่อนแล้ว แต่เธอกลับหนีผมไปแบบนั้นได้เหรอ ท่านชิงหลง แบบนี้เขาเรียกว่าง้อเหรอครับ เก่งไปซะทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องผู้หญิง พยายามมากกว่านี้สิครับ ถ้ากับผมเป็นเมียท่านชิงหลง โดนท่านชิงหลงด่าเมื่อวานกับผมคงนอนร้องไห้หนีกลับบ้านเป็นแน่ ไอ้กีนมันพูดขึ้น พร้อมกับทำหน้าแสนจะดัดจริต ดีที่แกไม่ใช่เมียฉัน ไปบอกเธอทีว่าเย็นนี้จะพาไปดินเนอร์ ทำไมผมถึงต้องทำอะไรขนาดนี้ด้วยนะ ผมมองกีนที่เดินไปบอกเธออย่างคาดหวังคำตอบ ไม่นานนัก มันก็เดินกลับมาพร้อมกับคำตอบที่ทำเอาผมคิ้วกระตุกทันที เฮ้ย คุณนายเธอบอกว่า ท้องของเธอ เธอหาอะไรกินเองได้ครับ เออ ดี ขึ้นรถเลย กูจะไปทำงานแล้ว มึงเอาอลินขึ้นรถไปไม่ได้ เราได้เห็นดีกัน เป็นพ่อบ้านที่ไม่ได้เรื่อง ไปพูดยังไงให้ผมโดนปฏิเสธ ผมเดินไปขึ้นรถของตัวเองด้วยความหงุดหงิด จะงอนอะไรนักหนา ท้องเธอหาอะไรใส่เองได้เหรอ แรงไปแล้ว ถ้าท้องของเธอว่าง มันก็เป็นความผิดของฉันอยู่ดี ไม่นาน กินก็พาหญิงสาวตาบวมขึ้นมาบนรถ พอมันเหยียบคันเร่งเกิน60 ผมก็กระแอมน้อยๆ เพื่อให้มันลดความเร็วลง ดูเหมือนมันจะเข้าใจ แต่ก็ไม่ยอมทำตาม จนผมต้องใช้เท้าถีบไปที่เบาะคนขับอย่างแรง ความเร็วของรถถึงจะ40ตลอดทาง ผมหันไปมองคนที่มองออกไปนอกหน้าต่าง โดยไม่สนใจผมเลย อะไรจะโกรธขนาดนั้น เธอผิดทำไมผมต้องเป็นคนง้อด้วย เธอเงียบ ผมก็เงียบ มันมีบางโอกาสที่เธอจะวางมือลงบนเบาะรถ ผมทำได้แค่พยายามจะจับมือเธอ แต่พอจะจับ เธอก็ดึงมือของตัวเองกลับไปทำอย่างอื่น ขับช้าแบบนี้ เราคงไม่ถึงโรงแรมนะกิน เธอเริ่มเห็นถนนที่ว่าง แต่กินก็ยังขับช้าอยู่ คือแบบนี้ปลอดภัยนะครับ กินตอบออกมาอย่างลำบากใจ แต่เธอก็ไม่ได้ว่าอะไร ยังคงมองออกไปนอกหน้าต่าง ผมรอจังหวะที่เธอจะวางมือลงบนเบาะรถ แล้วตะครุบอย่างรวดเร็ว เพื่อไม่ให้เธอหนีได้ คนที่โดนจับมือ หันมามองหน้าผมด้วยความตกใจทันที แถมยังมาทำตาดุใส่ผมอีกแน่ ปล่อยค่ะ ไม่ปล่อย เธอบอกจะไม่ยอมปล่อยมือฉัน เพราะฉะนั้นเธอต้องรับผิดชอบคำพูด ผมจับมือของเธอไว้แน่น เพราะไม่ให้เธอดึงมือของตัวเองออกไปได้อีก เจ็บนะคะ เฮียทำแบบนี้เพื่ออะไร ไหนๆก็ไม่ชอบฉันอยู่แล้ว ไม่ต้องง้อให้มันยุ่งยากหรอกค่ะ คนที่พูดยังมองออกไปนอกหน้าต่าง ฉันไม่ได้ชอบเธอ แต่ ง้อใช่ ผมกุมมือเล็กๆ แม้เธอจะไม่ได้สนใจผม แถมยังขัดขืนเป็นระยะ แต่ผมก็จับมือเธอไว้แบบนั้น นี่เป็นครั้งแรกที่ผมอยากจะจับมือคนอื่น ผมจะต้องง้อเธอยังไงนะ ผมไม่เคยง้อใครเลยซะด้วยสิ ในชีวิตนี้ ดาลิลี ณ โรงพยาบาล ทำไมครั้งที่แล้วไม่รอหมอ คำถามจากชายที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม จะให้รอทำไม ไหนหมอบอกจะไม่คุยเรื่องส่วนตัวในเวลางาน หมอคะ ตอนนี้ฉันมีเรื่องหนักใจ มียาอะไรแรงๆ ที่ทำให้ฉันหลับแบบไม่ต้องรับรู้อะไรไหมคะ กลางวันไปทำงานกับอี ตกเย็นก็กลับมาทะเลาะกับป๊า ป๊าชอบหาว่าฉันไม่เอาพี่ ไม่เอาน้อง ไม่ยอมพูดให้อี ให้ตำแหน่งสำคัญกับเฮียชัย ทุกอย่างมันกดดันฉันไปหมด ไม่มีครับ เพราะตื่นมายังไง เรื่องก็ยังมาถึงคุณอยู่ดี คุณลิลี่ฟังหมอนะ คนเป็นหมอขยับเก้าอี้เข้ามานั่งใกล้ฉัน ก่อนจะค่อยๆถอดแมสออกช้าๆ ฟังก็ฟังสิคะ ใกล้ทำไม ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากตรงนี้ หมอเลื่อนมือมาที่ขมับแล้วนวดให้ฉันเบาๆ ความรู้สึกผ่อนคลายน้อยๆ มาทำให้ฉันต้องหลับตาลงช้าๆ หมอนวดเก่งนะเนี่ย <laughs> ใช่มิล่ะ ทีนี้เล่าให้หมอฟังที มันมีอะไรในใจ การที่ได้ระบายสิ่งที่อยู่ในใจให้คนหนึ่งฟัง มันเป็นการคลายเครียดอย่างหนึ่งนะครับ มันเป็นการโกงสมองว่าเรามีคนที่อยู่ข้างๆ นิ้วยังถูวนเวียนนวดอยู่ช้าๆ อยู่ที่ขมับ ปากก็ยังถามฉันไปเรื่อยๆ ถามวนไปวนมา จนฉันเองเผลอพูดในสิ่งที่อยู่ในใจ ตอนนี้ฉันโดนป๊ากดดันเรื่องพี่ชาย งานมากมายที่ฉันเองต้องรับผิดชอบ ฉันอึดอัด ไม่รู้จะทำยังไง ทำไมเขาถึงไม่เห็นใจฉันบ้าง ไม่รักฉันเลยไม่ว่า แต่เห็นใจฉันหน่อย แล้วจู่ๆน้ำอุ่นๆ ก็ไหลออกมาอาบแก้มแบบไม่รู้ตัว แย่จริง เผลอเราความอ่อนแอของตัวเองไปเฉยเลย หมอเอ้ยปายาอะไรฉันปะเนี่ย ฉันค่อยๆลืมตาขึ้นมา เห็นใบหน้าคมคายของหมอเล ห่างออกไป แค่ศอกเองนะ ตึกตึก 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 ไกลจังเลย รอยยิ้มบางๆเผยขึ้น เมื่อเขาเห็นว่าฉันลืมตาแล้ว ดีขึ้นไหม ไม่เห็นจะดีขึ้น ไม่ต้องใกล้แบบนี้สิคะ ฉันดันมือผลักหมอให้ออกห่าง อาการของคุณแย่ลงกว่าครั้งที่แล้วอีกนะ นอนหลับเพียงพอหรือเปล่า ช่วงนี้มีอาการผิดปกติเกิดขึ้นอีกไหม อาการคิดไปเอง หรือแบบว่า ถ้าไม่รักฉัน ทำให้ฉันเกิดมาทำไม หรือทำไมถึงไม่รักฉันเท่าพี่ชาย คำถามของหมอเลอย่างกับเข้ามานั่งในกลางใจ ก็มีบ้างค่ะ น่าเป็นห่วงนะ เอาไลน์ของหมอไว้ มีอะไรไลน์มาระบายให้หมอฟังได้ตลอด หมอเลเปิด QR code ให้ฉันสแกน อะไรถึงกับต้อง add ไลน์กันเลยเหรอ จีบเหรอคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกันใหญ่แล้ว หมอก็ให้คนไข้ทุกคนนั่นแหละ ฉันมองข้อความแจ้งเตือนจากไลน์ของหมอเล 999 บวก โห เยอะแบบนี้ คันมหาศาลเลยนะเนี่ย ไอเราก็นึกว่าจีบ ฉัน add ไลน์ของหมอ พร้อมกับโชว์ให้หมอดู <sighs> กลับบ้านค่อยบล็อกก็แล้วกัน อาการของโรคซึมเศร้านะคุณ มันเกิดจากหลายปัจจัย แต่ปัจจัยหลักเลยคือครอบครัว ความเครียด สถานการณ์ที่เลวร้าย หมอไม่อยากให้คุณลิลลี่คิดว่าคุณลิลลี่อยู่คนเดียว อยากให้คิดว่าหมอเป็นเพื่อนคนหนึ่ง รอยยิ้มที่แสนจะเป็นมิตรแบบนี้อีกแล้ว ชวนละลายดีจัง คงมีผู้หญิงมากมาย ยอมละลายกับรอยยิ้มนี้ โอ้ยรวมถึงตัวฉันเองด้วย ค่ะ สงสัย ฉันโดนหมอตกเขาแล้วล่ะ ฉันละเมอเพ้อไปกับรอยยิ้มแสนหวานนี่อีกแล้ว ตกอะไรเหรอครับ ท่าทีตกใจกับหน้าสงสัย มันทำให้ฉันรู้ว่าฉันเผลอทำอะไรที่ไม่เข้าท่าออกไปแล้ว อ๋อเปล่าค่ะ ฉันพูดอะไรไปเรื่อย ครับ หมอเข้าใจแล้ว วันนี้หมอจะจัดยาประสานเคมีในสมอง อาจจะมีผลข้างเคียงคอแห้ง วิงเวียน ตาพร่า ปัญหาทางเพศ หรืออื่นๆ ไลน์ปรึกษาหมอได้เลยนะครับ หมอเลเขียนใบสั่งยาด้วยภาษาที่ภาษาต่างดาว เหมือนหลุดออกมาจากดาวนาเมกหรืออะไรสักอย่าง ปัญหาทางเพศ ก็ปรึกษาหมอได้เหรอคะ ฉันถามด้วยความสงสัย จนทำให้คนที่เขียนใบสั่งยาช้อนสายตาขึ้นมามองหน้าฉันเลย ที่จริงก็ได้นะ แต่บางเรื่องหมออาจจะไม่ตอบดีเท่าหมอสูติ ทำไมคุณมีปัญหาทางเพศหรือผิดปกติอะไรอย่างนั้นเหรอ เปล่าเปล่าค่ะ ฉันไม่เคยมี มันจะเป็นผิดปกติได้ยังไง คำตอบของฉันทำเอาหมอเลหัวเราะออกมาเสียงดัง หัวเราะอะไร ฉันพูดอะไรผิด ฉันพูดอะไรน่าตลกงั้นเหรอ เขียนใบสั่งยาแล้ว ฉันไปได้แล้วใช่ไหมคะ หมอยังไม่อนุญาตเลย นั่งรอที่นี่ เราจะไปพร้อมกัน หมอเลส่งยิ้มให้ฉันอีกแล้ว โปรดติดตามตอนต่อไป ขอตัดไปตอนหน้านะคะ ตอนนี้รู้สึกเหมือนจะยาวไป รู้สึกสงสารตัวเองตอนที่จะมาอ่านเรื่องนี้เป็นนิยายเสียง ยาวเกิน ขอตัดฉับ มาลุ้นกันว่าเฮียหลง ผู้แสนจะเย็นชาจะง้อเมียยังไง และลิลี่จะหนีจากหมอเลอีกไหม คุณผู้ฟังคิดว่ายังไงบ้างคะ สุดท้ายนี่ละแต่ใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ